วันพุธที่ 11 กันยายน 2556 เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณได้ไปชุมนุมที่หน้ากระทรวงพาณิชย์ เพื่อเรียกร้องให้มีการลดค่าครองชีพ พร้อมกับยื่นหนังสือให้ปลดรัฐมนตรีและปลัดกระทรวงพาณิชย์ การชุมนุมประกอบด้วยมวลชนและแกนนำคณะเสนาธิการร่วมที่เดินทางมาจากสวนลุมและที่ต่างๆ
มันบอกว่าสินค้า
กับนโยบายหรือว่ากับการขึ้นสินค้า ของ
เพราะว่าทนไม่ได้กับ ราคาของแพง แล้วก็ของแพงเนี่ย เราก็รับไม่ได้อยู่แล้ว อยากบอกให้รัฐบาล ถ้ารัฐบาลไม่กลัวเสียชื่อว่ามีปลัดกระทรวงพาณิชย์แบบนี้ ขอให้รัฐบาลเชิญปลัดกระทรวงพาณิชย์ออกได้แล้วค่ะ ออกจากการเป็นปลัดกระทรวงพาณิชย์ไปเลยค่ะ เพราะประชาชนไม่เอาแล้วค่ะ
หมดเลย แล้วมาบอกว่าเราคิดเอาเองหรือเปล่าที่ของแพง
ป้ามาจากที่ไหนคะ ป้ามาจากนครศรีธรรมราช วันนี้นะคะป้ามาจากนครปวาญาติพี่น้องที่อยู่โรงเรียนเบญจมาราชูทิศ เขาสั่งว่าไอ้มาเอาไอ้เต็นรับบานนะคะไอ้เต็นนี่ไม่ถึงรัฐมนตรีที่อยู่ข้างบนนี้นะคะที่มันบอกว่าเผาแล้วรับผิดชอบมันถึงบ้านเมืองพังไปหมดแล้วแต่มันก็ยังไม่รับผิดชอบเพราะฉะนั้นคนนครศรีธรรมราช เรียกร้องให้ออกมาต่อสู้เรื่องชาวสวนยาง นอกจากชาวสวนยางแล้วก็ต้องให้รัฐมนตรีที่ชายไอ้คนไปเผาเป็นกบฏของประเทศเนี่ยออกไปจากกระทรวงพาณิชย์ไม่มีความเหมาะสมเลยที่จะมาอยู่ในกับด็อกเตอร์ระดับ มหาวิทยาลัยต่างๆ
กิจกรรมการชุมนุมประกอบด้วยการปราศัยสลับกับการร้องเพลง มีการชูแผ่นป้าย และมีการนำผลผลิตทางการเกษตร เช่นข้าวโพดและมันสำปะหลังมาเทที่หน้ากระทรวง เพื่อเป็นการบอกให้รู้ว่าสินค้าการเกษตรนั้นราคาตกต่ำมากน้อยแค่ไหน มันสำปะหลังอยู่ราคาแค่กิโลกรัมละ 2 บาท ข้าวโพดแค่กิโลกรัมละ 3 บาท ในขณะที่ค่าอาหาร ค่าแก๊ส ค่าน้ำมัน ค่าไฟฟ้า ทุกอย่างแพงขึ้นหมด แม้กระทั่งไข่ไก่ยังอยู่ฟองละ 5 บาท ประชาชนเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหน
แค่คิดก็ขาดทุนแล้ว ไม่ต้องเหลือเงิน
16,000 ล้านบาทยังเหลืออีกแสนกว่าล้านบาท และขณะนี้โจรกลุ่มนี้ยังอยู่ในคราบรัฐบาลกำมะลอ
จะยึดกระทรวงพาณิชย์คืนเมื่อไหร่แล้วพี่น้องต้องตกลงกันว่าข้าราชการดีๆคนไหนจะ
ในขณะที่พ่อค้าแม่ขายก๋วยเตี๋ยวเรือ ราดหน้า ข้าวราดแกงที่หน้ากระทรวงพาณิชย์ที่เปิดขายมานานปี ต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่ายังไม่มีการขึ้นราคาอาหาร แต่ก็ต้องดูที่ราคาวัตถุดิบก่อน ถ้าทุกอย่างขึ้นราคา อาหารก็คงจะต้องขึ้นตาม แต่ปัญหาก็คือว่าถ้าขึ้นราคาอาหารแล้ว ลูกค้าก็จะต้องลดลง เป็นผลกระทบอีกด้านหนึ่งที่จะต้องเจอ
หน้าของพี่เปิดมานานปียังคะ
เปิดตรงเนี้ยประมาณ2 ปีฮะ
ค่ะขายราคาถ้วยเท่าไหร่คะพี่
30 บาทครับ
30 บาท แล้วที่เขาบอกว่ามีแนวโน้มจะขึ้นราคาไข่ราคาน้ำมันแก๊สอะไรเงี้ยพี่จะเพิ่มราคาไหม
ถ้ายังขึ้นอีกอะต้องดูต่อไปอะครับถ้ากระทบก็ต้องขึ้นนะครับ
อือฮึ
แต่ตอนนี้ยัง
ค่ะ
ครับผม
ต้องดูจากอะไรบ้างที่เราจะกำหนดขึ้นราคาคะพี่
วัตถุดิบหลักอะครับพวกหมูพวกผักอะไรพวกเนี้ย ถ้าของพวกนี้ขึ้นจำเป็นต้องขึ้นตามนะ
ส่วนประชาชนคนทั่วไป อย่างคุณปู่พยอมปู่หินในวัย 74 ปี เป็นคนพื้นที่เมืองนนท์พูดด้วยใบหน้าและเสียงอันสั่นเครือว่า ข้าวของทุกอย่างแพงขึ้นจริงๆ อยากให้ผู้บริหารช่วยให้ทุกอย่างอยู่ในราคาปกติ
ก็อยากจะให้อย่างว่าเรียกว่าข้าวของมันแพงก็อยากให้มัน ราคาปกติปกติหน่อยอะไรเงี้ย อะไรก็ขึ้นไปหมดเลย มันก็กระเทือนกับเด็กรุ่นหลังอ่ะ พวกรายได้น้อยอ่ะ รายได้พออยู่ได้ก็อยู่ได้อยู่ไม่ได้ก็แย่
เวลา 15 นาฬิกา คณะเสนาธิการร่วมมีการเจรจาร่วมกับนางสาววิบูลลักษณ์ร่วมรัก อธิบดีกรมการค้าภายใน ถึงปัญหาราคาสินค้าแพง แก๊สแพง ข้าวราดแกงแพง ข้าวผัดกระเพราแพง ทุกอย่างแพงหมด ว่าจะมีทางออกและมาตรการในการแก้ไขปัญหาอย่างไร
ของการไม่ควบคุม ราคาสินค้าทั้งอุปโภคบริโภคอาหารสดอาหารแห้งอาหารจานด่วนทำให้ประชาชนเดือดร้อนมาก และเราเล็งเห็นว่า รัฐมนตรีที่รับผิดชอบ กระทรวงพาณิชย์ทั้ง3คน ล้วนแต่ไร้ประสิทธิภาพ
ในเรื่องของการดูแลว่าจะทำอย่างไรไม่ให้กระทบกับค่าต้นทุนที่สูงขึ้นในส่วนนี้นะคะ ขณะนี้ก็ยังไม่ได้หยุดดำเนินการนะคะให้
การเจรจาดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ใช้เวลาประมาณ 30 นาที คณะเสนาธิการเห็นว่าเจรจาไปก็ไร้ผล เพราะเรื่องนี้ผู้ที่จะต้องมารับผิดชอบโดยตรง คือฝ่ายนโยบาย การเจรจาจึงยุติลง
เพราะว่าเขาคิดแต่จะแก้รัฐธรรมนูญ ในสภาเนี่ยอำนาจรัฐสภาคิดแก้แต่เรื่องพวกพ้องของนักการเมืองเท่านั้นเพราะฉะนั้นประชาชนชาติบ้านเมืองถูกทอดทิ้งการทำงานของรัฐบาลผู้บริหารนั้นถ้าขาดความสำนึกในชาติขาดความสำนึกในความเป็นปกติของประชาชนแล้วอย่าหวังเลยว่าประชาชนจะมีความสุขประชาชนจะมีแต่ความทุกข์
หลังจากนั้นพลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณคณะเสนาธิการร่วมได้มอบหนังสือแถลงการของกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณให้ผู้มีอำนาจ 4 คนลาออกจากตำแหน่งเนื่องจากบริหารงานล้มเหลว 1 คือนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ 2 นายณัฐวุฒิใสเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ 3 นายยันยงพวงราชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์และ 4 นางวัชรีวิมุตตายนปลัดกระทรวงพาณิชย์โทษฐานที่ดูถูกประชาชนบอกว่าของแพงเป็นเพียงความรู้สึก ในท่อนสุดท้ายของแถลงการกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณบอกไว้ว่าหากไม่ปฏิบัติตามข้อเรียกร้องทางกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณมีความจำเป็นที่จะต้องยกระดับเรียกร้องให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาลต้องออกมารับผิดชอบในความเดือดร้อนของประชาชนอีกคนหนึ่ง